ดีค่ะดิฉันชืน่อนางสาวนิชนาันทวงศสูงชัฉันปวส,นส1นทับสเลขที่43วันนี้ออกมานำเสนอวิธีการหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตค่ะ,คะกรณีที่1ไม่แจกแจงความถี่12 3 6 2 4 48 60เอาเลขทั้งหมดมาบวกกันค่ะ 12บวก36เท่ากับ48 48บวก24เท่ากับ72 72บวก48เท่ากับ120 120บวก60เท่ากับ180เอา180ไปหารกับจำนวนตัวเลขทั้งหมดค่ะได้เท่ากับ36 3 6ค่ะกรณีที่2แจกแจงความถี่จากคะแนนแบ่งอัตราพชั้นได้ดังนี้30-39 40-49 50-59 60-69 70-79โดนความถี่ก่อนนะคะเอา6บวกกับ4ได้10 8บวกกับ2<ม>ได้10แล้วก็เอามาบวกกับ10เป็น20แล้วก็บวก1 0นี่เป็น30 n เ,เ,เท่ากับ30 การหาจุดจุดกลางเอาจำนวนตัวแรกบวกกับจำนวนตัวสุดท้ายแล้วหารด้วย2เท่ากับ34.5อัตราภาคชั้นนี้ได้44.5ส่วนอัตราภาคชั้นนี้ได้ 55. 55. 5 5 5 54.5 ชั้นนี้ได้64.5และอันตรภาพชั้นนี้ได้74.5หลังจากนั้นเราก็มาหา f. x นะคะคือเอาความถี่คูณกับจุดกึ่งกลางค่ะก็4คูณ34.5เท่ากับ138 14.5คูณ2เท่ากับ89 54.5คูณ8เท่ากับ436 64.5คูณ6เท่ากับ387 74.5คูณ10เท่ากับ745นำเองทั้งหมดมารวนกันนะครับ เจ็สจากสูตรซิกมา f x หาร n เท่ากับซิกมา f x คือ1,795หาร n ดังนั้นค่าเฉลี่ยเลขคณิตจริงเท่ากับ59.8